ตัวด่ากันมาเลย
สวัสดีค่ะ
พอดีครั้งละครั้งละสี่
เอาซอรอมานั่งนี่
มื้อนี้ให้กินน้ำอยู่ไปลก ไปลกสิงไข่ให้อยู่มื้อนี้
ไปหมดลองดังไปเฮาอีสาน
เสียมานั่งทั้งพี่
อ่ะไอ้นั่งนี่
ฉันอย่าไป
เอาสอรออีกคนนึงอันนี้
เออ
เอามานั่งใส่
ตอนรอบก็ต้องนางยืนกิน
แม็กอังพี่แม็กอืมเก้าอี้ร่างอะไรเฮา
อืมมันสิฮอดตอนบ่กำลังครั้งละสี่ถึกแล้ว
เออนั่งสามสี่
อืมเฮาก็สี่นี่
เดี๋ยวมานั่งไง
เกี่ยวนั่งนี่
ไก่สารเนี่ย
สี่ก่อนบ่สี่ก่อน
มันจะเบาอะไร
เอาไอ้รักก็มีจานเข้า
บ่เป็นหยังอาจารย์ใหญ่ก็ได้นี่
เพราะนั่นเนี่ย
เออ
มีจาน
จานนี้กินเบิดบ่เนี่ย
เออนี่แม็ก
เอามาเคี่ยว
เออแบงแบง
เบิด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 
เอามาแบ่ง
โอ้ยบอ
บ่เฮาบ่เน้นข้าวดอกเฮาเน้นตอน
อ่ะแบงแบงเขาให้เขา
แบ่งเอาสองตอนนี่เฮีย
หลุมเยอะเลยเอาไว้นี่เฮ้ย
โอ้ย หนุ่ม
เอาไปยังหรอเข้ามากี่เดียว
พอ หลายโพด
เอา
ก็ยกถ้วยเขาไปให้เขาติ
กูได้
โอ้ย
เอ้าโอ้มาลำลืมห่าน
โอ้ยอ่ะยิบพีชมาม่าวางไม่แข็งเขากินเลย
อ้าว
มากินข้าวน้ำกันพี่น้องคะ
เอาอย่าง
อิหยัง
ไอ้นี่ให้เอามาเลย
เบิร์ดบ่นั่น
เอาตะมู
เฮ้ยไฟส่อง
หุงข้าวหลายอยู่ดิ
ฉันเอาซ่อมวางไว้นี่
ยังบ่ได้หลายเลยถ้วยหนึ่งกับถ้วยแล้วก็
แม่เปิดเบิ่งอยู่มันก็เกือบเกินครึ่งหม้อนั่นแหละ
ปืนนั่ง
คนงาม
มึงกำ
ข้าวเย็นเฮามีบ่
หุ่นได้ไหมหุ่นได้ปะ
ตั้งแต่สมัยไหนเนี่ย กี่ปีที่แล้ว
อันนี้มันตายยังเลย
สองมันตายไปแล้ว
อีนี่อีนี่มันตายไปไหนแล้ว
มันหายไปไหนก็ไม่รู้ตอนนี้น้ำหนักอาทิตย์ที่แปดตอนนี้แปด
โอ้ยว่าง
ตอนนี้แปดสิบสี่
สาธุมึงหอดแทม
เอากากหมูนี่เอา
เออก็สวยให้ใส่นิดด้วย
ไม่คือตอนไหนอะ
เอามาจะไปซื้อเป๊ปซี่มาให้
ซื้อวังหันนี่
มือยาวๆเด้อขออนุญาตยกพักมาหม้องนี้แหน่อืมตอดหมูไป ยกพักมา
ปาดก้นสีจอยตัวไหนกินตะพัด
อืมเอาแม่น
เบิดเท่านั้น
โอ้ยแบ่งมาแบ่งมาพักขาน้ำแน่
อืม
ไก่อยู่ในหม้อเต็มอยู่
นี่ดิ ก็ได้สิ
เครียดอะไรเว้ย
เออ
โอ้ยเป็นของร้ายเลยของที
เอาทอดไข่ให้แหน่สี่สามสี่ตอน
ตัวใครวะครับตอนเดียว
และผัดไทย
หยิบมาใหม่เลย
ถอดไข่
ให้อีกแน่ทอดไข่นั่น
ไม่ไพ่โอ้เบิร์ดกระยอให้ไม่ดู
กูก็บ่ได้ถามเอาเนื้อเอาซี้นสูดอกถามว่าทอดไข่ห่วย
ให้มันบ่
กินเลย
อันนี้
แดนเอาหมูบ่นี่
ซ่อนหรือสอมนี่
อืม
ใส่เอาไปคล้องยัง
สมเด้ง
ผู้ดีเขาสิใส่
เอาหายช้อนรอดเลยนะพอได้เอาให้ไอ้เด็ก กระสอบ
บอก
เอาสอนยาวให้นะจ้านั่นเออเอามา
ไปบ่มืออื่นนี่ฮะ
ไปใส่อีกจ้า
ศรีสะเกษ
ปลาเพชร
ไปเก็บเห็ดบ่
อีดีบ่เนี่ย
หืม
หมดเห็ดอยู่บ้านเรายัง
ไปบ่เนี่ย
แม่ว่าออกแล้วแต่มันไม่เท่าไหร่
เห็ด เห็ดละโงกเห็นไหม
แม่
อืมทุเรียนน่ะสุกยัง
อืม
เดี๋ยวเขาสิขายเบิดสวนละไอ้ทุเรียนอันหยังเกาะ
ออกไป
ภูเขาไฟ
ภูเขาไฟ
ไปบ่
บ่
ไปเก็บเห็ดแหมเก็บเห็ดละโงกแหม
ไปเข้าไปยามเพราะเป็นพิธีเพิ่นสิซื้อทุเรียนฝากเขาบ่
เออ
เก็บเก็บเสื้อผ้าไปสุดหนึ่งไปนอนคืนบ้านหมด
ไปบ่เอาอีดีเลยนี่
แม่นบ่ FC
เอาบ่หมด
บ่ถามลูกเคยก่อน
เนี่ย
ไม่อยากใช้หน้าแบบ
อยากจะจับเอานะ
มันนี้นอนเว้นเบิดมืออยากไปหน้า
มาเด้อค่ะ FC กินข้าวน้ำกันค่ะ
เขาบอกว่า มือไหนสิไปกินมันสั่งเอี่ยว
เออเฮฟซีถามแม่
อันไอ้ทางที่เราซื้อถ้วยเขามันถ้วยกินตั้งเขากล้องครับตังเดียว
บ้านสร้างเยอะอันมีแต่กุญแจ แม่นบ่จ๊ะอะไรป้ายางบ่
เดี๋ยว
อืม
ถ้าไปเดี๋ยวสิไปสื่อถวยพวกไปหา
ทางเนาะมันต้องมีข้างล่างเนาะ
บ่เป็นแต่ละต้นสารเนาะแม่เก็บเก็บหมอเก็บมันตัวให้อีจ๋านะแม่บ่มี
มึงก็ยิบอีกแล้ว
ไม่ไงกูไม่ไงเอองานแต่งเมื่อกี้ไม่ได้ยืมใครนั่นอ่ะ
ฮัลโหล
ใช่ไหม
กินแล้วไปยัง
เออ
กินเขาวอยู่ไปยัง
งานแต่งงานแต่งของ
ไปยัง
อบตเมื่อกี้นี่ไม่ได้
บ่
ไม่ได้ยืมจานใครเลย แม่ไปซื้อจานมาใหม่
ไม่ใจ
เอียงก่อนนะ
หาผมก็แต่งงาน
จานน่ะ เจ้าว่าเฮียนข่อยเป็นไร เบิ่งเฮียนหลังหน่อยมีแต่ถ้วยกับจานเลย
แม่นแม่มันไปสัมมนาแล้วเอามาเป็น
บ่แม่
พอมานั่ง
ของที่ระลึกเดี๋ยวของฝาก
กินข้าวด้วยกันค่ะ
แม่มันมักซื้อ
FC ค่ะ
ถ้วยกับจาน
ถอดไข่จะพักคะอืมเอ็นตาบ่กินผักจักเทียลูกกระไดก็พอมันนั่นล่ะ กินแต่ตอน
ไหน
เดี๋ยวเอาแกมาอบอีก
เหลืออย่างไปไก่
อาหารที่ขาดบ่ได้ก็คือตำบักหุ่งเด้อ FC
อืมเหรอ
เสียบ่สั่งเอียว
ต้องทำสายจัด
ฮะ
เปิดไฟฐานเดี๋ยวข้างหลัง
มื้อนี้บ่ได้ตำบักตอมดอก มันบ่สุก
ออกทัน
อิหยังมาต้ม
บักตอง กระโทน
สะท้อนไทยเรียกสะท้อน
กระท้อน
กะ
ไทยไทยเริ่มสะท้อน
ใครก็เลือกกระท้อน
สะท้อนมันไม่ตรงอักขระ
เอาเอามาใหม่อีกเอาขอดไข่อูแซ่บเลย
กูสิบอยากหย่อนมือมันบวมไป
ขอขิงนะจ๊ะขอขิงนะ ขอขิงนะจ๊ะ
เออ ไม่ได้เอาใส่นี่ใช่ไหม
อืม
แล้วโทรไปหาไอ้ซียัง
แต่มันไม่หอม
ใคร
โทรไปแล้วบ่
อืม
รถจมไหม
อีกคันหนึ่งสตาร์ทไม่ติด
อืม
ขั้นจมแห้งอ่ะนะ
มันจมน้ำเลยเนี่ย
เอาพออีกบ่
มันจะแบบเรื่องมันจะขึ้นบ่วะ
เสร็จเนาะเสร็จเนาะ
เห็นไหม
เด็ดนะเรา
มันขึ้นศรีสะเกษเลยแมันบ่
ยม เอาเขียนมาเนี่ยเอายกมายกมา
ผู้สิงห์
นี่ในข้างหลังมัด
อืม
ที่เราไปไหว้อะ
เออที่สลอไปขอลูกสาวเนี่ย
บ่ได้ซ้ำ
ยังวัด วัดหลวงปู่นะ
ไม่ได้ทำ
เศร้าเอาเหรอ
วัดหลวงปู่สวงนะ
แมน
เออ ฉันจำได้ เออ ใช่สลอไปขอลูกสาว
อีนุ่นก็ไป
เออ ไปรอบนั้นเราไปขอลูกสาวไม่ได้
ไอ้นุ่นต้องขอผัวได้เลย
เออ
เออ
มันไปแก้บน
มัน
อืม
ยัง
ไปแก้บนแล้ว มันบอกแล้วไปแก้บน
อืม
ใช่ไหม
อืม
ตอนนั้น
แม่นบอก
ขอแฟน
อีลีน่ะ
พอไหม
เออมันไปกับนี่แหละ
เออตอนนั้นกำลังคบกำลังคบกับบุงโนนเนาะ
แล้วมันต้องขอผัวได้อีลีน่ะ
ว้ายไปจะได้ไปขอที่กันตัวนี้
โอ๊ย
ขอยังเลย
นะ
ขอยัง
ขอเมียไหม
มึงมึงได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้
หมด
ป้าไปขอแล้วนะเด้อ
เอา
ไปขอผัวใหม่
เมื่อขอ เมื่อไปขอดอก แต่ดิกเหนียวหมดเลย
เอาไปน้ำกันเลยหมดเอาไปน้ำ
มันนั่นมาก
บอมด FC ปะรออยู่นะ
กันเลย
รอน้องมดอยู่
เอาไปพูดพูดต่อหน้าเลย แล้วก็ดัง ๆ เลย
อืมเอาอีหลี
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอผัวใหม่เลยจ้า
ขอผัวเพิ่มไหมจ้าไม่ต้องว่าขอผัวไหมไม่ขอผัวเพิ่ม
ป๊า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 มีแต่หาสื่อ
อัน
คนเดียวหาเงินได้น้อยโพดหาสองคน
บ่ไปขอยังไงหรอกช่างเดียวจะไปขอว่าสาธุไปหาเมียหน่อยจะจับได้เด้อมา
เพลงอ่ะ โอ้ยเนาะโอ้ย มาสายคำนี้แหม่โอ้
เอา
อันเดียวก่อนคนเอาลงเพลงในติ๊กต็อกแหม่
ไม่มีเวลาไปหาเงิน
เออ เอาขอตัวกินข้าวก่อนนะคะ FC ค่ะนี่นะคะ เย็นนี้เมนูกับข้าวกินข้าวน้ำกันเด้อ FC เด้อก็นี่แหละค่ะ